คนในแวดวงการเมืองเนี่ย มีเรื่องยุ่งเรื่องมุ้งเนี่ยพอสมควรเลย
อืม
เพราะอะไร ผมอยากจะให้สองท่านนี้นึกถึงภาพนักการเมืองเนี่ยอย่าไปนึกถึงแต่ที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
ที่ยังไม่ปรากฏมีชื่อเสียงก็อีกเยอะที่อยู่ในสภาเนี่ยทำไมถึงวุ่น
ครับ
คนระดับที่ประสบความสำเร็จทางการเมืองได้รับเลือกตั้งมาเป็นคนที่มีอำนาจพอสมควร
อืม
และหรือ มีฐานะดีพอสมควร
อืม
อืม
อายุอานามก็ตก40 40 ขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยู่ ในวัยที่ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับเรื่องทำมาหากินก็ประสบความสำเร็จแล้วขณะเดียวกันมีตำแหน่งทางการเมือง
อืม
มีอำนาจวาสนาพอสมควรคนยกย่อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ยินจิตแพทย์ชอบพูดบ่อยๆไม่ใช่เลย เหตุที่คนมีภรรยาน้อยเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองนั้นอยู่ในระดับที่ตัวเองไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องสถานะ
ค่ะ
และขณะเดียวกันผู้หญิงที่เหงา ผู้หญิงที่อยากจะได้ผู้อุปถัมภ์ในระบบอุปถัมภ์
อืมยังไม่มีความมั่นคงอะไร
อยากจะให้คนช่วยเลี้ยงดู
อืม
เขาเรียกเข้าสเปค
เข้าสเปคกันพอดีแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านักการเมืองของไทยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ชาย แล้วในสังคมไทยเนี่ย double standard ถ้าผู้ชายเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนมีประสบการณ์
อืม
เป็นคนมีความสามารถถึงมีภรรยาได้หลายคนหรือมีเรื่องเล็กเรื่องน้อยการมุ้งเยอะๆเนี่ยถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์มีความสามารถ แต่ถ้าผู้หญิงปั๊บวันทอง
โอ้
อืม
ผู้หญิงปั๊บเป็นคนเสีย
อืม
เพราะฉะนั้นเมืองไทยยัง double standard และนักการเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย
อืม
รักคืออะไร รักคืออะไร